โอ้ย แฟนเกมเตรียมตัวเก็บเกมฟรีจาก PlayStation Plus เดือนตุลาคมได้เลย เพราะครั้งนี้มันพีคสุดๆ ไม่มีใครอยากพลาดแน่ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวนี้ยังแค่เริ่มต้นเท่านั้น มาดูกันว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นขนาดไหน โดยเฉพาะกับการเลือกเกมที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกันได้ มาถึงเดือนตุลาคมนี้แล้ว สมาชิก PlayStation Plus ได้รับสิทธิ์ในการดาวน์โหลดเกมฟรีมากมาย จากเกมแคตตาล็อกที่จัดเต็มแบบไม่ยั้งโดยเฉพาะสมาชิกระดับพรีเมียมและเอ็กตร้าที่จะได้เพลิดเพลินกับตัวเลือกที่หลากหลาย และน่าสนใจอย่างยิ่งหากคุณเป็นมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มเล่น PlayStation อย่ากังวลไปเพราะเราจะอธิบายรายละเอียด ให้เข้าใจง่ายๆ พร้อมยกตัวอย่างเล็กน้อย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ตัวอย่างเช่นเกม Silent Hill 2 เป็นเกมแนวฮอร์เรอร์คลาสสิกที่สร้างโดย Konami มาแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แต่ในเวอร์ชัน Remaster สำหรับ พี เอส ห้า นี้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยกราฟิกที่สมจริงขึ้น และเสียงดนตรีที่ยังคงน่าขนลุกเกมนี้เล่าถึงเรื่องราวของชายหนุ่มที่เดินทางกลับไปยังเมืองเล็กๆ เพื่อค้นหาความจริง หลังจากเสียแฟนสาวไปและมันเต็มไปด้วยปริศนา และความสยิวที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับได้เลยเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเกม ที่มีเนื้อเรื่องลึกซึ้ง และความตื่นเต้นแบบจิตวิทยาแต่สำหรับบางคนมันอาจจะน่ากลัวเกินไปจนต้องปิดไอ ไฟทั้งบ้านก่อนเล่น แล้วก็ Until Dawn ซึ่งเป็นเกม Interactive Storyteller ที่พัฒนาโดย Supermassive Game เกมนี้ให้คุณเลือกการตัดสินใจแทนตัวละคร เพื่อกำหนดเส้นทางเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่จะหนีหรือเผชิญหน้ากับอันตราย ซึ่งอาจนำไปสู่จุดจบที่แตกต่างกันหลายสิบแบบมันเหมือนกับการเล่นหนังสยิวสยองที่คุณเป็นผู้กำหนดเองเลยละยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเลือกช่วยเพื่อนในช่วง วิกฤตมันอาจนำไปสู่ความรอดแต่ถ้าคลาดสายตาก็อาจจบด้วยโศกนาฏกรรมที่คาด ไม่ถึงเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกม ที่มีการเลือก และผลกระทบแบบเรียลไทม์แต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะทำให้เกิดความคิดเห็นแตกแยก เพราะบางคนบอกว่าเกมแบบนี้สอน ให้เห็นว่าการตัดสินใจในชีวิตจริงสำคัญแค่ไหน ในขณะที่อีกกลุ่มเห็นว่าเป็นแค่การเล่นสนุกๆเท่านั้น น่าสนใจนะที่มันอาจสะท้อนถึงมุมมองต่อความรับผิดชอบส่วนตัวของเรา และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะ list เกมเดือนนี้ยังรวมถึง V Rising ซึ่งเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี แบบซอมบี้แวมไพร์ที่ให้คุณสร้างตัวละครเป็นแวมไพร์และก่อตั้งอาณาจักรในโลกแบบ Open World คุณจะต้องจัดการทรัพยากร จัดการศัตรูและพัฒนาตัวเอง เพื่อเอาชนะเหล่าผู้ล่ามดาวตกที่กำลังไล่ล่ายกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องเลือกว่าจะโจมตีหมู่บ้านเพื่อหาอาหาร หรือเจรจาเพื่อสร้างพันธมิตร ซึ่งมันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่อาจนำไปสู่ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเกมที่มีความยืดหยุ่น และการสำรวจแบบอิสระแต่สำหรับบางคนมันอาจดูคล้ายกับเกมอื่นๆ ในแนวเดียวกันจนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเลือกมันมา ต่อด้วย Yakuza Like a Dragon ที่เป็นภาคต่อของซีรีส์ Yakuza ชื่อดังจากเซเกอร์ซึ่งเปลี่ยนแนวจาก beat 'em up มาเป็น เจ อาร์ พี จี แบบ Turn-Based ที่ให้คุณเล่นเป็นคาชิวะยาสุโอะซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักธุรกิจที่ต้องต่อสู้กับองค์กรอาชญากรในโตเกียวเกมนี้เต็มไปด้วยเนื้อเรื่องฮีโร่ชั้นยอดมินิเกมหลากหลาย และการพัฒนาตัวละครที่สนุกสนานยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องจัดการร้านอาหารหรือแข่งมวย เพื่อพัฒนาตัวเอง แต่ส่วนที่หลายคนพลาดไปคือมันยังมีธีมการเปลี่ยนแปลงชีวิตและการใช้ชีวิตใหม่ ซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นคิดถึงเรื่องการเริ่มต้นใหม่ในชี วิตจริงได้ด้วยเหมาะสำหรับทั้งแฟนเก่าและมือใหม่ เพราะมีเนื้อหาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่เดี๋ยวมันก็อาจกลายเป็นประเด็นถกเถียง เพราะบางคนเห็นว่าเกมซีรีส์นี้ส่งเสริมวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่ดีในขณะที่อีกกลุ่มอาจมองว่าเป็นแค่เกมความรุนแรงที่ไม่เหมาะกับเด็ก และยังมีอีกหลายเกมที่น่าสนใจเช่น As Dusk Falls ซึ่งเป็นเกม Interactive เรื่องราวครอบครัวที่ต้องหนีจากภัยคุกคามในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งให้คุณเลือกเส้นทางและเห็นผลกระทบในแบบเรียลไทม์เหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมที่มีองค์ประกอบดราม่าครอบครัว และการตัดสินใจยากๆ หรือ Poppy Playtime Chapter หนึ่งที่เป็นเกมฮอร์เรอร์ผจญกับตุ๊กตายักษ์ย้ายในโรงงานเก่า ซึ่งเต็มไปด้วยปริศนา และความน่ากลัวที่อาจทำให้เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ก็ตกใจได้ยกตัวอย่างเช่น การไขปริศนาเพื่อหนีจากขุมนรกตุ๊กตาเหล่านี้ ซึ่งมันอาจสอนให้เห็นถึงความสำคัญของการระวังภัยใกล้ตัว ส่วน Wizard with a Gun เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่ให้คุณใช้ปืนและเวทมนต์เพื่อต่อสู้กับศัตรูมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ mix ระหว่างการยิง และการใช้เวทมนต์ โดยเฉพาะสมาชิกระดับ Extra และพรีเมียมที่จะได้สัมผัสกับมันเต็มรูปแบบ และสุดท้ายคือ Tekken ห้า ซึ่งเป็นเกมต่อสู้คลาสสิกจาก Namco ที่มีตัวละครน่าสนใจ และระบบการต่อสู้ที่ลึกซึ้งแต่เฉพาะสมาชิกระดับพรีเมียมเท่านั้นที่จะได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่พอใจ ในกลุ่มคนที่อยากได้ทุกเกม โดยไม่แบ่งระดับ โดยรวมแล้วการเลือกเกมเหล่านี้ของ PlayStation ดูจะพยายามให้ความหลากหลาย ตั้งแต่ Horror ไปจนถึง อาร์ พี จี และ Interactive Story แต่บางคนอาจถกเถียงว่าทำไมถึงไม่มีเกมอินดี้ใหม่ๆ หรือซีรีส์ฮิตอื่นๆ ที่คนรอคอยกันมานานนี่เองที่เป็นจุดที่มันกลายเป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะมันอาจสะท้อนถึงกลยุทธ์ของโซนี่ในการดึงดูดฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น หรือเป็นแค่การเลือกตามความนิยม คุณคิดอย่างไร สมาชิกทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมเหล่านี้ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ผ่าน PlayStation Store หรือแอป PlayStation หากยังไม่ได้เป็นสมาชิกลองสมัครดูสิมันคุ้มค่าจริงๆสำหรับแฟนเกมทุกคนและอย่าลืมแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยนะ คุณชอบเกมไหนที่สุดในลิสต์นี้ หรือเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเลือกเกมเหล่านี้เหมาะสม บางคนอาจเห็นว่าฮอร์เรอร์เกมเยอะไปแต่คุณล่ะคิดยังไง มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันเถอะ